อ่ะโอเคครับน้องก็จากที่น้องถามนะเห็นในกลุ่ม community เนาะขอคำแนะนำหน่อยครับผมควรเปิดหาจินไฟต่อไหมตอนนี้จินไฟมันเวล10แล้วปลุกพลังขั้น10แล้วจะขึ้น11ผมควรจะเปิดกาชาหาจินไฟดีหรือจะไปร่มน้ำ ถ้าเกิดเลือกก็เสียงข้างมากนิดๆเราลงความเห็นกันว่า ร่มน้ำครับเพราะว่า สำหรับตัวจินไฟเนี่ยเราสามารถทำแบบนี้ได้ครับก็คือเปิดแท่นบูชายันขึ้นมา แล้วก็เอาจินไฟเข้าไปในสังเวย ตรงนี้ฮะ พรแห่งแท่นบูชากดจินไฟเข้าไปปุ๊บ กด monster 5ดาวให้สัก3ตัวขั้นต่ำมันถึงจะสังเวยได้แล้วทีนี้คือเวลาที่เราจะ กด scroll ก็มีโอกาสที่จะออก5ดาวสูงขึ้น5ดาวตัวที่เราสังเวยนั่นแหละ โอเคไหมล้อเล่นล้อเล่นพูดแบบเอาสาระนะก็คือเราสามารถเอาจินไฟของเราเนี่ยไปใส่ในพรแห่งแท่นบูชาได้ ซึ่งเวลาเรากด scroll มันมีโอกาสที่จะออกตัวที่เราตั้งพรไว้ rate up นั่นเอง rate up ส่วนตัวเข้าใจ rate up ส่วนตัวป่ะมีโอกาสออกสูงขึ้น ออกตัวซ้ำที่เราต้องการสูงมากขึ้นเพราะงั้นแนะนำผมแนะนำว่าเชียร์ร่มน้ำมากกว่าจินไฟเพราะว่าถ้าเกิดเรามีร่มน้ำเนี่ยมันก็สามารถเอาไปต่อทีมต่อ combo ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับส่วนจินไฟเนี่ยก็ไปตรงพรแห่งแท่นบูชาเอา เวลาเรากด scroll ปุ๊บเอ้ยถ้าเกิดได้5ดาวมาก็มีโอกาสออกจินไฟสูงมากขึ้นนั่นเองครับก็ประมาณนี้เป็นไงบ้าง ถามมา กิจกรรมไงกิจกรรม stream รีวิว 4,000 คนไง อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบไกด์ผมก็แวะเวียนเข้ามาดิสได้นะดิสเราก็มีสาวๆหนุ่มๆหล่อๆโสดๆมากมายนะใครสนใจก็แวะเข้าดิสมาได้นะจ๊ะ โอเคครับก็ประมาณนี้